ไอทิดเพชรสีชมพู
โอ้ย
โอ้ย ทิดเพชรสีชมพู
ตายพวกอีแม่โอ้ยยาย
ไอทิดพลอยโอ้สีขาว
อย่านั่งนั่งโอ้ยตายอีพอ อีหลาไปหายายแตนดู หายายแตนดูพวกหลานดู หายายแตนเด้อก่อนข้ามอีแม่เด้อก่อนข้ามอีแม่
อาจารย์
เอาตู้จ้าก่อนตู้จ้าก่อน
จ๋า ยายแตนมานะ
จ้าตู้จ้าก่อนเออไปเข้าไปนอน
ยายแตนไหนลูกไหน ไหนน้องมาหายายเหรอลูก ไหนน้องมาหายายเหรอไหนดูสิ
อุ้ยแบตหมดต้นแม่
จะแบบ
ห
แบตจังไดมาหมด
นูเรียกยายแตนสิ
แ
แบตหมด
เอายายแตน
แบตหมด
เอา
แบตหมด
ไลฟ์สดอยู่แหม
เอาสิ
หมด
เอาแหม ขออะไรลูก ให้น้องเพชร พี่พลอย เห็นหน้าเห็นแต่หน้ายาย เรียกยายแตนใหม่สิ เรียกยายบีสิ เรียกพ่อบอยสิ เพิ่นจักปี เพิ่นจักปี คุณพ่อบอกว่าไงเมื่อกี้นี่คุณพ่อบอกว่า จะกัดกันเด้อฮักกันเด้อ หนูขอสัญญาว่าจะหนูจะไม่กัดกัน <laughs> แขวเขาเต็มปากอยู่พี่น้อง คุณหมอก็บอกว่าเขากัดกันอยู่เพราะว่ามันแขวอยู่ธรรมดาแล้วเขาต้องระวัง ขนาดมุกข่อยระวังนี่เห็นซัวบ่ระวังมุกจะไว้ไหน <laughs> เอาต่ำๆหน่อยเอานี่อ่ะ หมุนหัวไหม ได้ เอา อะไรเข้าไปในนั้นล่ะลูก
โอ้
ไม่มี เอายายออกมาหมดแล้วนี่ ยายออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวยายดูก่อนโอ้ได้ไงก็ต้องเข้าไปค่ะ ไหนเอามาให้ยายกินหน่อยเอาหนูไปแอบไปทำไมเอา ข่อย อย่าว่าข่อย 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 ว้ายเก่งจังเลยหนูทำเองเปิดแล้วลูกอุ้ยอุ้ยนั่นอุ้ยดาวหนูได้ดาวด้วยเนี่ยยายได้ดาวด้วยเนี่ยว้าวว้าวว้าว
ดาว
น้องไงอยู่ในโทรทัศน์อะเมื่อกี้นี่ ยายได้
ดาวดาว
ดาว
ดาวดาว
ดาว
ดาวที่ไรนัง
โอ้ยสวย
อู
ไหนไหนไหนสวยไหม นี่ไง ว้าว
อู
มันหลวม
หาหลว
หลวมหลวมโอ้เอ้าหลวมอีกแล้ว เอ้า เอ้า นี่เมื่อเช้าหนูแปรงฟันไหมเอาให้ยายดูสิ อาปากสิอาปากสิขาวไหม หนูแปรงฟันทุกวันเลย
พี่กระป๋อม
แล้วหนูก็ อาบน้ำหนูก็สระผมใช่ไหมลูกไหนไหนสระผมอยู่ตรงไหนผมอยู่ตรงนี้หอมไหมยายดู เอ้ยหอม
เหม็
หอมหอมยายบีหอม ยายบีหอม
อุ้ยหอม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 
ยายบียายบีบีบี